ไหนแล้วเนี่ยอยากไปเที่ยวไหน ฮะ
ฮะต้มตำลูก
อยากไปเที่ยวไหนแล้วฮะอยากเที่ยวแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ อ่า เออ
เวลาอย่าไปใกล้น้องที่หนามันจะกิน
เออไปเที่ยวแล้วเหรอ ไปเที่ยวไหนเนี่ยอ๋ออยากไปเที่ยวแล้วเหรอ อืมโตอยากไปเที่ยวแล้วเหรอเนี่ย เที่ยวเที่ยวไหนดี
ยังอีกอย่าง
อืม
เดี๋ยวตอมจะพี่
เที่ยวไหนดีนะอ๋อเที่ยวไหนดีเนี่ย อ๋อเที่ยวไหนดีเนี่ย เอาจีหวานเวิร์นเนี่ย ไปเอาจีไปไหนเนี่ยไปหาพี่เจียวเหรอ อ๋อไปหาพี่เจียวเหรอครับไปหาพี่เจียวเหรอครับไปไหนเนี่ย อืมไอชาวจีจะไปไหนเนี่ย อืมโอ้ว้าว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 ไปไหนเนี่ยไปไหนไปเที่ยวไหนไหนไม่ไม่ร้องนะไปเที่ยวไหนแล้วจะไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนไหนเที่ยวไหนครับ ไปเที่ยวไหนครับอยากไปเที่ยวแล้วเหรอเที่ยวไหนโอ้ เที่ยวไหน อ๋อไปเที่ยวไหนอ๋อ อ๋อมันร้อนเหรอ มันร้อนเหรอไปเที่ยวไหนอ่ะไปเที่ยวไหนมันร้อนเหรอครับอืม ไอ้ร้อนเหรอ มันร้อนมากเลยเนี่ยดูดมือเลยเหรอมันร้อนเหรอ ฮะ ร้อนมากเลยเหรอ อ๋อหรือหรือจะไปไหนเนี่ย อืม หิวเหรอเนี่ยแลบลิ้นทำไมเนี่ยแลบลิ้นทำไมเนี่ย แลบลิ้นใส่เขาทำไมเนี่ย อ๋อ แลบลิ้นใส่เขาทำไมเนี่ย อืม แลบลิ้นใส่เขาทำไมเนี่ย อะไรยังเธอเนี่ย แลบลิ้นใส่เขาทำไม แลบลิ้นใส่เขาทำไมเนี่ย อ๋อคนเก่งนะแลบลิ้นใส่เขาทำไมเนี่ย อ๋อ อ๋อ อะไรอ่ะ อืม อะไรอ่ะไปเที่ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวกับต้มเจ็ด
อ๋อ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอาเอาเอาเนี่ย มามามาเมีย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  เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ทำอย่างนั้นไม่ใช่ทำอย่างนั้นเอาช้อนกินช้อนกิน ช้อนกินช้อนกิน แค่เอ็นนะว้าวอะไรอ่ะอะไรแล้วเบาจีเนี่ยอะไรอ่ะ เออเล่นกล้องแล้วเหรอเนี่ยเล่นกล้องแล้วเหรอจะเป็นดาราแต่เด็กเลยเหรอเนี่ยฮะ อืม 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 มันกลัวไม่ร้อนเนาะ เนาะ นะ อ่า อะไรนะ พอชีหวานเวอร์เนี่ย เอาจีหวานเวอร์เนี่ย เอาจีหวานเวอร์เล่นกล้องแล้วเหรอเนี่ยไปเที่ยวเหรอเอาจีหวานเวอร์จะไปเที่ยวเหรอครับ จะไปเที่ยวเหรอ อ่าจะไปเที่ยวไหนเนี่ย น้อยเที่ยวไหนเนี่ยเที่ยวไหน
ใช่แน่กัน
จะไปเที่ยวไหนเนี่ย เที่ยวไหนเนี่ย อ่าเที่ยวไหนเนี่ยจะจะไปเที่ยวไหนแล้ว จะไปเที่ยวไหนแล้วแล้วจะไปเที่ยวไหนไหนแล้ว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 เนี่ย จะเที่ยวไหนไหนแล้วแล้วเนี่ย เที่ยวไหนไหนได้แล้วแล้วแล้วเนี่ย เที่ยวไหนไหนเนี่ยเที่ยวไหนไหนเนี่ยอืม อืมอืมเที่ยวไหนทำอะไรเจียวเป็นตุ๊ดไปเจียวอ่ะเจียวเป็นตุ๊ดมากนะเจียวอ่ะ เจียวเป็นตุ๊ดมาก เจียวเป็นตุ๊ดมากเจียวเป็นตุ๊ดมาก
แม่กูภาพลงคันดิ
เจียวเป็นตุ๊ดมาก เจียวเป็นตุ๊ดแต่มานะครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ๋อนะ นะ นอนเล่นสบายสบายเนี่ยกินอิ่มแล้วก็ต้องนอนพักธรรมดาแหละเนาะแล้วก็นอนหลับต่อเนาะโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมนี่โอเคไหมนี่ โอเคไหมนี่อ๋อโอเคไหมแล้ว โอเคไหมแล้วเนี่ย อืม เออ โอเคไหมแล้ว โอเคไหมเนี่ยจะไปเที่ยวไหนเนี่ยอืมจะไปเที่ยวไหนเนี่ย ฮะไปเที่ยวไหนเนี่ยอืม อืมเที่ยวไหน อยากไปเที่ยวแล้วเหรอเนี่ยอยากไปเที่ยวแล้วเหรอเที่ยวไหน เอาไหนบังชื่อเนี่ยเที่ยวไหนเที่ยวไหน เที่ยวไหนครับ เที่ยวไหนเนี่ยโอ้แม่แม่แม่มีต่อ ไปเที่ยวไหนเนี่ย เที่ยวไหนแล้วไปไหน มาให้พี่เจียวไปด้วยเนาะพี่เจียวดื้อมากเนาะเจียวพูดไม่ฟังเนาะ เนาะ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 ให้พี่เจียวไปไหมให้เจียวไปไหมไม่ไปโอ้ไม่ให้พี่เจียวไปเลยเจียวดื้อ อืมเจียวดื้อเนาะ โอ้เจียวดื้อ เจียวดื้อมากเจียวเอาแต่ใจเนาะ เอ้ยเจียวดื้อมากเอาแต่ใจ เนี่ยอืม อืมเจียวอ่ะ อืม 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 อะไร อะไร ฮะ โอเค อ่ะครับแต่ไปเที่ยวคุยกันต่อเหรอฮะคุยกันต่อเหรอ คุยกันต่อเหรอเนี่ย อ๋อ มาจีบเขาทำไมเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนไปไปไปไหนไหนไหนเนี่ย อืม ไปไปไหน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 เนี่ย ฮะ อืม แล้วไปไปไหนไหนเนี่ยดูกล้องเหรอ เนี่ยโอ้อากาศดีมากอากาศดีมากร้อนดีมาก อากาศร้อนดีมากดูชุดเขาก่อนนะครับนี่ชุดเขาโต้ลมร้อนครับ อ๋อ เนี่ย อ๋อจีหวานเวิร์นเนาะ ป้าป้าเขา นั่งกินส้มตำเนี่ยกินปลาร้ามาหาหนูจมูกหนูวิบเลยเนี่ยได้กินปลาร้าเนี่ยเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมนี่นะเอ้ยเออยังมันต้องมันต้อง ไม่เป็นตำปลาร้าเดี๋ยวกินปลาร้าเข้าปากปิดจมูกปิดจมูกจะกินปลาร้าเข้าปาก จะกินปลาร้าเข้าปากเนาะ ได้กินปลาร้าเข้าปากหนูนะหนูจะดัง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 แหม่ไปนะ เข้าใจไหมอืม เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยมาจีบในขามาจีบเขาทำไมเนี่ยอ๋อ เขียนมาขาจีบเขาทำไมเนี่ยจะไปไหนเนี่ย อืม หาจีบเขาทำไมเนี่ย อืม อ๋อ อ๋อ ว้าวว้าว เงา เงา โอเค เงา อืม อ๋อ
มันหยุดแล้วค่ะ มีนะ
โง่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 เย่อับเดดดีดีดำบัก เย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 ่
ก็เห็นเลย
ว่าไง ยังจะเล่นอีกอ่ะเนี่ยไม่เบื่อคุยเหรอเนี่ยฮะชอบคุยเหรอ ชอบคุยเหรออ๋อชอบคุยเหรอครับ ชอบคุยเหรอ อ๋อชอบคุยเหรออ๋อคุยเหรอครับชอบคุยเหรอเนี่ย อืม
อืมนี่แหละ
ชอบคุยเหรอนี่ ง่วงนอนแล้วจะนอนแล้วเหรอเนี่ยฮะฮะ
มี
ไม่ไหวแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้วเหรอกินนมอิ่มแล้วง่วงนอนแล้วเหรอเนี่ยฮะ ง่วงนอนแล้วเหรอเนี่ยง่วงนอนแล้วยัง ง่วงนอนโอเคดิโอเคยกสองนิ้วยกสองนิ้ว ยกสองนิ้วยกสองนิ้วโอเคยกสองนิ้วโอเคกัน ยกสองนิ้วโอเคโอเคเออยกสองนิ้วโอเคนะง่วงนอนแล้วอ่ะจะได้เอาขึ้นเลยนะเนี่ยโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมเนี่ย โอเคเนี่ยโอเคยกสองนิ้ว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  อืมโอเคไหม ยกสองนิ้วนี่ยกสองนิ้วสองนิ้วโอเคโอเคนิ้วโอเคโอเคโอ้ยอย่างนี้โอเคนะครับ อืม อืมยกเลยนะครับ อืม ดูพี่เจียวพี่เจียวเล่นมั่วแล้วพี่เจียวเล่นมั่วมาก เจียวเล่นมั่วมากเจียวอ่ะเจียวดื้อเจียวอ่ะ เจียวดื้อ เนาะ เจียวดื้อจีดื้อ เออเจียวดื้อมาก นะ นะ นะพี่เจียวมันพี่เจียวงอแงมากพี่เจียวอ่ะ เจียวงอแงมากนะ น้องนี่ไม่งอแงเลย อือน้องไม่งอแงเลยพี่เจียวงอแงมาก อืม
แกกินรสสม อันนี้อ่ะ
พี่เจียวงอแงมากเนาะ หิวแล้วเหรอเนี่ย หิวแล้วเหรอเนี่ย อืม หิวแล้วเหรอตัวเองอ่ะเพิ่งกินเมื่อกี้นะตัวเองอ่ะตัวเองเพิ่งกินเมื่อกี้นะครับ อ่าอืมโอ้ยไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้วไปไหนเนี่ย หิวไหมหิวแล้วเหรอขอขอขอนะ ขอนมหน่อยครับพูดหน่อยดิขอนมหน่อยครับ ขอนมหน่อยครับ ขอนมหน่อยครับ
แกก็ได้หลายเด้
ขอกินนมหน่อยครับขอกินนมหน่อยครับไม่อยากกินแกงหน่อไม้อยากกินนมครับอยากกินนมเนี่ยอยากกินนมเน้
นางเอ ยี่
ย
อาเจ้าปื้อเด้ย เพิ่นน่ะ
อืม
หน้าเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ
กินนมไหมกินนมไหมกินนมไหมนมไหม
เอามัมมัมลูกมัมมัม